สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ฝากกดกระดิ่งติดตามสนับสนุนยายเพ็ญด้วยค่ะ แล้วก็โชคดีปีใหม่ค่ะ เลยมาวันหนึ่งแล้ว เพราะว่าเลี้ยงบรรพบุรุษเมื่อวานนี้ค่ะ ยายเพ็ญมีอาหารโปรดของคุณพ่อคุณแม่มาให้ ทายเลยค่ะว่าอะไร น่าทานมากค่ะ ถ้าทายไม่ออก เดี๋ยวจะบอกทีหลังค่ะ อาหารอีสานบ้านเราเองค่ะ ของโปรด รสจัดจัด รสแซ่บ อร่อย แล้วข้าวก็เป็นข้าวกล้องอย่างดีค่ะ หุงให้คุณพ่อคุณแม่ และจัดน้ำเขียว น้ำแดง อุบอยค่ะ น้ำหวานน้ำแดงจากเมืองไทยเลยค่ะ ส่วนสองแก้วนี้ แก้วหนึ่งก็คือน้ำ อีกแก้วหนึ่งก็คือเหล้า คือบรรพบุรุษของเรา บางท่านจะดื่มเหล้าและเคยดื่มเหล้าค่ะ คือเป็นเหล้าขาว ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้และเครื่องไหว้เครื่องเซ่น ทั้งแอปเปิ้ล ส้ม กล้วย และขนมหวานต่างๆ ความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ อยู่ในถาด เตรียมพร้อมที่จะยกไปไหว้บรรพบุรุษของเราค่ะ ขนมก็มีขนมหวาน ขนมเหมือนที่ยายเพ็ญจัดเลี้ยงเทพเจ้าไฉจิงเอี้ย เมื่อคืนนี้ค่ะ แต่เมื่อคืนนี้จัดเยอะกว่านี้ อันนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าจัดในหมวดที่เป็นอาหารทิพย์ อาหารจะได้ถึงบรรพบุรุษของทุกดวงจิตที่ล่วงลับไปแล้ว โอ้ ของโปรดเลยค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญยกออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าได้เวลาแล้ว แล้วข้างนอกหิมะกำลังตกค่ะเพื่อนๆ หนาวมาก -4 กะว่าจะไม่เอาไว้นานค่ะ เพราะเคยเลี้ยงเมื่อก่อน เอาไว้ไม่นาน แค่จุดธูปให้ธูปหมดดอกเท่านั้นเอง ยายเพ็ญก็จะเอาอาหารเข้าข้างใน พอธูปไหม้หมดดอกปุ๊บ ยายเพ็ญมาดู แข็งหมดเลยค่ะ น้ำหวานก็กลายเป็นน้ำแข็ง อาหารหรือผลไม้แข็งไปหมดเลยค่ะ ผลไม้ก็จะเหมือนต้มเลยค่ะ อันนี้ยายเพ็ญไหว้บรรพบุรุษของตัวเอง อยู่ข้างนอกบ้าน คืออยู่ระเบียงด้านนอก บางคนเขาบอกว่าไหว้บรรพบุรุษของเราให้ไหว้ในบ้าน แต่ยายเพ็ญก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกไม่ถูก หากเพื่อนคนไหนที่ชำนาญ หรือไหว้มาก่อน หรือเข้าใจว่าอันไหนถูกไม่ถูก แนะนำมาได้ค่ะ ปีนี้ยายเพ็ญไหว้เทพเจ้าครั้งแรกในชีวิต เห็นเขาทำก็เลยทำมั่ง อันไหนมันดีก็ทำ แล้วไหว้บรรพบุรุษของเราก็เป็นครั้งที่3 ไหว้ข้างนอกทั้ง3ครั้งเลย แล้วก็ขอพรท่านให้ท่านอโหสิกรรมให้ แล้วก็อวยพรให้ลูกหลานที่มีชีวิตอยู่ ให้สุขกายสุขใจ มั่งคั่งทุกด้านและทรงธรรม แล้วขอพรดีๆในปีใหม่ หรือวันตรุษจีนนี้ให้แก่เพื่อนๆที่รับชมและติดตาม และทุกคนทั่วโลก ทั่วจักรวาล ทั่วถึงกันทุกคนค่ะ ฝากกดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อนๆ ยายเพ็ญก็อยู่ข้างนอกนี้แหละค่ะ แต่โอกาสหน้าถ้าให้ยายเพ็ญไหว้ข้างใน ถ้ามันถูกต้องก็จะเอาไหว้ข้างในค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันก็หนาว เจอกันโอกาสหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ